สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับเกษตรผสมผสานเกษตรสวนบ้านบุญนะคะ และคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้แม่ดาวจะพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือพวงกันนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ต้นที่เราปลูกไว้เนี่ยจะมีอยู่แค่2ต้นนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ามะเขือพวงนี้ค่อนข้างที่จะดกมากเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ทางกิ่งด้านโน้นก็มีนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านนี้อีกนะคะเพื่อนๆดูสิ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดกันจ้า นี่นะจ๊ะมะเขือพวงที่เราตัดได้แล้วนะจ๊ะ ค่อนข้างที่จะดกเลยทีเดียว นี่นะคะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ